อันนี้บีบได้ป่ะปะเนี่ย
เอากดได้ปะกดไปเรื่อยๆ <laughs> มันห่าง
ตายแล้ว
ไม่ได้ปะ
เขย่าเขย่า
ฮะ
ลองเขย่าก่อน
ตอนนี้กำลังเอาอ่าผมผมให้ยายเพื่อที่จะตัดนะคะทุกคน
เสีย
โอเค โอเคหวีหวีแล้วลูก หวีหวี ตัดผมให้ยายนะคะทุกคน
มันเหยียดออกดิแต่ย่างมาใส่กระดอก
ตำตำ
เอาได้ยัง
ไม่ใกล้นั่น ได้กลมลงแล้วนะ เออกลมลงแล้วนะ บีบได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ น้ำอ่ะ โอ้ sorry
ยา ยาโพผักมาเพียนเนี่ยแสบ
เครื่องนี้ประมาณ
เครื่องนี้เหรอ เพื่อนฝากเพื่อนซื้อเท่าไหร่นะ
ตัดดี
ตัดดีใช่ไหม อาจจะคิดว่าพันกว่าหรือเปล่าแล้วมันเป็นซื้อในดอลลาร์มันก็เลย
ร้อนมีใส่เลย
ฮะ
มีใส่ที่ของ
อะไรนะว่าอะไรนะคะ
อันนี้นะ อันนี้คือ
อืมอ๋อ อันนั้นใช่ไหม อันไหนดิชอบอันไหนล่ะ
แบบบ่มีใส่แล้วมันตัดง่าย
ใช่แบบไม่มีสายตัดง่ายอืม อืม ตัดไป ก็สังเกตดูว่าอันไหนตัด ตัดดีไม่ตัดดีเพิ่มมาตัดทั้งทีนะใช่แล้วทีนะท่าน เออ อืมหมดมันพอมันหมดแล้วก็มาชาร์จแบบเนี้ยมันง่าย เดินรอบ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีแบบนั้นก็พอมีสายก็แบบว่าสมัยเก่า ก็โอเคอยู่
มันตัดงามกว่ากันมัน อืมนะ
ตัดงามกว่ากันแบบว่ามีสายอ่ะ
มันจับง่ายกว่ากันนะมันพลิกเพลงได้ก็ได้นะ
เดี๋ยว โอ้ยง่ายแล้วเนาะ ก็ไปเกี่ยวคอผูกคาง
มัน
อืมสั่งเขาซื้อมาจากเมืองจีน เพื่อนเขากลับบ้านไปเที่ยว กลับบ้านไป เที่ยวเมืองจีนมา
ตัดหัวหนึ่งก็เบิดประมาณห้าเปอร์เซ็นต์
อืม เราก็ไปดูก็ได้แบรนด์เนี้ยที่เขาขายอ่ะในในอินเทอร์เน็ตอ่ะ พิมพ์เข้าไปดูว่าไอ้ที่เขาขายออนไลน์อ่ะกี่บาท พิมพ์เข้าไปแบรนด์นี้แหละ
อืม
เออมันมันจะมันจะมีเอเย่นขายแบบ ขายอยู่เออเออถ้ามันขายอันนั้น
แบบนี้ดีอยู่ แต่คันแบบของคนไทยซื้อซื้อมาแล้วมันพันพันกว่าบ่เข้าเลย
เออดีนะที่มันเจอของดี เพื่อนซื้อให้นะเนี่ยซื้อมาเขาถือมาจากเมืองจีนเลยนะ
อืม
เขาไม่ได้สั่งออนไลน์นะแต่คิดว่าสั่งออนไลน์ก็ก็ได้เหมือนกัน แต่อันนี้ถือมาเลยเขา อันนี้เขาไปเที่ยวแบบเยี่ยมบ้านเขา
เลียนแบบได้คนละแบบ
ตาต้องการน้ำอีกไหมน้ำได้ไหม
ดี ได้อยู่เด้เพิ่น
น้ำอาพรม
ฉีดฉีด
พรมน้ำด้วย
ฉีดน้ำก่อน
ปิดยังไงวะเนี่ย ปิดยังไงด้วย
ดีถูพูมันพูมันพูมถ้าไปถือคราวเดียวมันก็อันนี้
ปิดก่อนเฟิร์นปิดก่อน
ถือค่อยๆมันก็ดับนะ
อ๋อ
อันนี้ถือค่อยมันบ่ก็พอผ่อนได้อยู่
อืมอืม บินละคนเบิ่ง
อืม
เขาย่างหนีแหม
อืม ถ่ายตั้งแต่นั้นที่มันแจ็คแป๊บโฮนำไทยกัน ยังดังอยู่เดะล่ะ
อืม
ถ่ายแบบธรรมชาติแล่นถ่ายแล่นหยังใส่ไปทั่ว
เอาไหม ข้างหน้าเลยข้างหน้า
อืมคนตัดเป็นคราวเดียวของอ้ายแต่ตัดบ่เป็น
ก็ทรงเดียวกันแหละแจ๊ค ผมสั้นอ่ะ
แต่ว่าบ่เป็นนะคือจั่งคนตัดผมบ่เป็น
ไม่อย่าคิดว่าไม่เป็นเนี่ย
ก็สิตัดบ่เป็น
ไม่ผมคำว่าผมสั้นมันมันก็เหมือนกันกับผมผู้ชายนะ หมายถึงว่าการขึ้นต้น มันก็ลงท้ายมันก็เหมือนกัน จะโล่งมันสบายหัว ปวดหัวไม่เวียนหัว ไม่มาเป็นคน รับเลยนะ มาติดรับเลย รับเลยฮัลโหล
Hello, hello, how are you today?
เปิดกล่องให้รับมึงมา
I'm fine, thank you.
เอากล่องมาบอกว่าเห็นไหมเดี๋ยวแล้ว
อืม
ฮัลโหลมาตินนะฮัลโหลไปเลยก็ นะ
Where, where, where are you now?
ฮัลโหลมาตินนะ
Where are you now พะนะ
Where, where are you now?
ตอบนะค่ะเพื่อนฮัลโหลมาตินไปเลยแล้ว
ตัดผมอยู่มาต
Hello?
เฮา
ิน
เปิดกล่องให้แล้วมึง
บ้านหนองหิน
มาตินตัดผมจ้
Oh my God.
เห็นปะ
า
When will you go to the transport center for a bus?
Tonight
Tonight.
What time is the bus going to leave?
eight o'clock.
Are you sure?
Yes.
Did you check?
Yes.
There is a bus at eight o'clock.
And I'm cutting my mom hair.
Oh, how lovely. Oh, how nice.
Do you see? Can you see?
Okay, you catch a bus at eight o'clock will be lovely. You'll get in there uh, uh, before
หัวก็ตกเครื่อง
uh, sunrise in the morning, and then you can just take a taxi to Suvarnabhumi and spend
อืม เดี๋ยวบ่ได้เบิดเลย บ่เบิดแล้ว
um, a few hours there.
อืม
You can go to the food court,
โอเค
have a nice time.
Thank you dear.
Uh, we miss you, darling. Want you to come home as soon as possible.
Yeah, we, I will go home tomorrow.
Yeah, thank you. Thank you for everything. Is your money okay?
อืม
<laughs>
โอเค bye bye
มันนี่โอเคพะนะ
ฮะ
Okay, bye bye.
โอเคนะโอเค bye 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 you just turn off เลยนะ
Okay, see you.
จะ turn off มาโอเค
Okay, thank you.
เออตัดผมอยู่มาตีน
Bye. Good luck.
อืมโอเค
Hello, Mei Ming.
เอ อจ้าอยู่ดีแมง
Uh-huh. Mei Ming สบายดีบ่
เออ
เขาไม่เปิดมาตินไม่ได้เปิดบอกมาตินเปิดดิ
เออ เออ
You can you turn on the camera?
สบายดี
She want to see you.
เอ อตัดผมอยู
Ah, oh,
่
okay.
อืมอันนี้ปิด
Hello, Mei Ming.
แล้ว